แม่ในทีวีร้องไห้ อีแม็กเนี่ยไม่มีทีวีในแม่ไม่มีแม่ในทีวีให้ดูได้ซ้ำไปแต่อีแม็กก็ไม่ร้องไห้
ครับผมก็เหมือนแบบก็ก็แบบการไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ว่าแปลว่าเราไม่รักแม่ครับแบบแบบ
ใช่รู้แต่ว่าแม็กมีสติ
ครับ
คือแม็กแม็กอาจจะอาจจะ concentrate ในการร้องเพลงไม่ดีแต่แม็กมีสติในการใช้ชีวิตดี คือแม็กแม็กรู้ว่าแม็กไม่ควรจะมานั่งดราม่าร้องไห้ว่าทำไมเออฉันไม่มีแม่ในทีวีเหมือนคนอื่นเขาเพราะแม็กรู้ตัว ว่า แม่มาได้แค่อาทิตย์แรกอาทิตย์สองมาไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไร
ครับ ครับ
ด้วยเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตาม แม็กยอมรับในสิ่งนั้นโดยดี
ครับ
และถึงจะต้องโทรศัพท์มีกฎว่าไม่ให้คุยกันมากนิดนึงแค่ทักทายกันนิดหน่อยแม็กก็พอใจในสิ่งนั้น ซึ่งพี่ถือว่านี่แหละคือสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องดูไว้เป็นตัวอย่างและจำเอาไว้เป็นตัวอย่างด้วยว่า แม็กมีสิ่งดีๆในความไม่ดีในความโชคร้ายอยู่เสมอ อะไรก็ตามอย่างสมมุติว่า สมมุติว่า แผลแม็กที่มันมีอยู่ปริละเริ่มเน่าละแต่แม็กก็จะไม่รู้สึกว่าโอ้มันเน่าแล้วทำยังไงดีหนองออกไม่ แม็กก็จะค่อยๆบีบหนองของตัวเองออกทำความสะอาดเป็นอย่างดีแล้วก็เช็ดแล้วก็เฝ้ากินยาให้มันหายไปตามตามนั้นคือแม็กจะไม่ยอมปล่อยให้ เรื่องร้ายๆในชีวิตของแม็กเข้ามาทำลาย ความตั้งใจของแม็กในการที่จะมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งพี่เห็นเลยอะบอกว่าเต้นก็ไม่ดี ต้นทุนมาน้อย แต่ว่าแม็กก็พยายามคือไม่แพ้ไอ้ปอนนี่หรอกแต่ว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนคิดคิดได้แบบเดียวกับแม็กถึงเต้นเก่งแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะพัฒนาไม่ได้มันต้องพัฒนาไปมากขึ้นกว่านั้นร้องเก่งแล้วคือพวกร้องเก่งแล้วเนี่ยพี่จะบอกให้นะในซีซั่นต่างๆซีซั่นก่อนๆเนี่ยนะไปก่อนเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันไม่มีอะไรให้น่าสนใจที่จะติดตามอีกต่อไป เพราะว่ามันก็เก่งแล้วอะ เข้ามาก็ร้องเก่งแล้วอะแต่คนที่น่าติดตามคือคนที่ปานกลางแล้วพัฒนาให้มันดูน่าดูยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นแหละคือคนที่รู้สึกว่าฉัน เฝ้ากระตือรือร้นที่จะรอวันพฤหัสกับวันเสาร์ว่ามันจะทำได้ดีอีกแค่ไหนแต่คนที่เก่งแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรไปเลยอ่ะ ก็งั้นๆแหละไม่เห็นจะอยากดูสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพี่ขอชื่นชมแม็กว่าแม็กมีข้อเสีย ของแม็กคือเรื่องเดียวคือเรื่องไม่มีสติและสมาธิแต่นอกนั้นน่ะแม็กอะรู้จักรักษาตัวเองได้เป็นอย่างดีในท่ามกลางความทุกข์ยากของแม็กแม็กก็มีสิ่งดีๆคิดอยู่ตลอดเวลาก็ชื่นชมแล้วก็อยากให้เพื่อนช่วยกัน ทำให้ได้อย่างแม็กด้วยมันตบมือให้เพื่อนหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาละบาน ใครจะพูดก่อน สีกลืนไปหมด
เขาเสียฟันยื่น
นี่เปิดก่อนเลย
เอา เอาเธอก่อนเลยคิวมา
ไม่ค่อยไม่ไม่
เออจ้ะ
เอออ๋อ มีอยู่เรื่องเดียวคือวันที่ วันที่เครียดอะที่ไม่ยอมกินข้าวอะอ่าวันนั้นแหละวันเดียวคือแบบ คือมันแผ่ออกมาที่พี่บอกอะมันแผ่ออกมาจริงๆแต่คือแบบอยากให้ดู ปอนกับพี่ปูนด้วยว่าเอ้ยเขาเสียงเขาแบบมันแบบจะ อืมคือแบบหน้าสีหน้าเขาไปไปแล้วคือแบบ
อืม
มันแบบ พักบ้างอะคือมันหนักไปอะพี่จริงๆแบบ อยากให้ดูแค่ตรงนั้นอะ
ครับ
บางทีแบบจริงจังพอจริงจังก็แบบจริงจังเกินอะ ใช่
หมายความว่าไงจริงจังตัวเองจริงจังแต่เลยโดยลืมดูเพื่อนๆที่อยู่ข้างๆด้วย
ไม่คือแบบ ใช่ครับคือไม่กินข้าว
อืม
อะไรเงี้ย ใช่
คือไม่รู้ว่าเพื่อนหิวแล้วแต่ว่าฉันจะมุ่งหน้าไปอย่างนั้นอย่างเดียวโดยที่
ก็คือมันมันได้เวลากินข้าวอะไรประมาณเนี้ยครับ
โดยที่ อืม
ผมก็เป็นห่วงเรื่องเดียวกันแบบอยากให้
เสียงดังๆอย่าอึมอำ
ไม่คือแบบด้วยความที่เราเป็นห่วงแบบไม่อยากให้เมย์คือปกติเมย์จะเป็นคนตลกตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วแบบแต่วันนั้นแบบเขาค่อนเข้าเข้าใจว่า
ใช่
เครียด
เขาอยากให้ให้มันออกมาดีแล้วก็อยากให้ทุกคนทำออกมาดีแต่ คือต้องสารภาพวันนั้นคือไปตามไปกินข้าวแต่ว่าเขาบอกไม่กินข้าวเงี้ยครับก็เลยแบบพอดีเดินผ่านพี่ทีมงานก็เลยบอกให้พี่ทีมงานแกล้งบอกว่าครูใหญ่ไปกินข้าวไม่รู้พี่ทีมงานแจ้งอะไรเขาเลยออกมากินข้าวเพราะว่าคือแบบอยากให้
บังคับเหรอ
ตั้งใจได้แต่แบบอยากให้เราเหมือนเดิมเงี้ยบางทีแบบไม่อยาก
อย่าทำร้ายตัวเอง
ครับแล้วก็ไม่อยากแบบคือเราเคยอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนพอวันหนึ่งแบบเขาเครียดเขาก็อยู่กับตัวเองครับอยากให้อะไร
คนเดียว
เรื่องเรื่องแค่นี้เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับชีวิตก็อยากเพราะว่าแต่ว่ามันมันก็ดีนะในจุดนี้แต่ว่าบางทีแบบพอทำงานเป็นทีมก็ควรจะแชร์แชร์ความรู้สึกกับกัน
อืม เกินไป
ก็ เรื่องนี้เหมือนกันวันเดียวกันวันนั้นก็เป็นห่วง
ดังๆ
วันนั้นเป็นห่วงห่วงมากเพราะรู้สึกว่าเขาหนูจะเห็นเขาในมุมนี้บ่อย เขาจะตั้งแต่เขาเริ่มมีปัญหาเรื่องไปเปิดหมวกเขาเราต้องไปละ เราไม่ว่างเรามีงานเราทำงาน เราอยู่ไม่ได้เราไม่ว่างบางทีแบบเราจะต้องมีอะไรที่จะต้องเพราะอยู่คณะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรจะเอ้ยพี่อย่างงี้เอ้ยเราไม่ว่างเลยวันนี้เฮ้ยเราต้องเอ้ยเราต้องไปอะไรอย่างงี้ ก็เลยรู้ว่าเราเห็นสภาพความจริงจังของพี่เขามาตลอด แต่ตอนนั้นคือแบบเราจะไปเตือนอะไรเขาก็ไม่ได้เราก็ไม่มีอะไรจะไปช่วยเขาเราก็ไปช่วยเขาเปิดหมวกไม่ได้นู่นนี่นี่นั่นเลยไม่อยากจะพูดอะไรมากอันนี้คืออย่างวันนั้นก็คือเป็นห่วงมากแล้วทุกคนก็คุยกันตอนกินข้าวตอนนี้เขายังไม่มากินข้าวแบบเฮ้ย เออมันเราสงสารสองคนแล้วก็สงสารพี่เขาด้วยแล้ว ดึกตอนนั้นคืนนั้นหนูเลยเดินเข้าไป
สองคนคือไอ้ไอ้สองคน
ปอนกับ
สองเลย
นี้
ปูน
อยู่พออยู่เดียวกันแล้วคืนนั้นก็เลยหนูก็เลยรอจังหวะก็หนูก็เดินเข้าไป
เออ
ก็ไปแบบไปไปทำให้แบบอาจจะไปแกล้งให้เขาแบบฮาฮาบ้างเขาก็ไม่ฮากับหนู หนูก็ไปนั่งฟังแล้วหนูก็รู้สึกว่า เสียงเขาหายแล้วในขณะที่เขาเป็นคนที่เสียงแบบ
ดี
energy มันมันมีแบบตั้งแต่ตั้งแต่เท้าขึ้นมานี่คือ energy เสียงได้เลยไม่มีวันหมด แต่ในขณะที่วันหมดแล้ว พวกหนูร้องเพลงร้านเดียวกันร้องรู้ว่าร้องคืนหนึ่งสามสิบเพลงชิวๆแต่ ในขณะที่วันนั้นวันเดียวพี่เขาเสียงหมดนี่คือมันหนักแล้วหนูก็เป็นห่วงเขา สุดๆ
เขาตึงไปว่างั้นเถอะ
มัน แต่เป็นหนูหนูก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเออวันนั้นอาจเราอาจจะทำโชว์ไม่ดีเราก็จะเครียดแล้วก็อยากจะทำแต่ก็ ห่วงตัวเองด้วย
วันนั้นคือวันไหน
วันพฤหัส
พุธมั้ง วันพุธ
มัน
ก่อนก่อนซ้อมใหญ่
ก่อนซ้อมใหญ่
ใช่
วันพุธ
ห่วงตัวเองด้วยแล้วก็ห่วงทีมด้วย แต่ต่อไปอาจจะไม่ได้เป็นทีมแล้วต่อไปก็คือพี่ต้องห่วงตัวเองด้วย ยิ่งแบบวันนั้นเป็นทีมหนูก็คือไปแบบแกล้งแกล้งแกล้งสองคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่สนใจหนูก็ยังแกล้งคนอื่นอยู่แต่ถ้าเขาอยู่คนเดียวนี่หนูก็ยังไปแกล้งเขาไม่ได้ละ ห่วงตัวเองด้วยพี่ เจ็บอยู่
อ่ะใครต่อ
ก็ คุณก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบบ คือ อาจจะแบบตึงไปบางทีมันจะตึงไปแต่คือด้วยตอนนั้นปุณก็ปุณก็ปุณก็รู้สึกเหมือนแบบเดียวกับเขาคือเราทำมาไม่ดีเราก็แบบอยากจะทำให้ดีแต่ว่า วันนั้นมันมีแซลมอนอะ เราเล่น
<laughs> แซลมอนก็เลยอด
เราเล่น
อ๋อ
กิน
เราเล่น
ซูชิใช่ไหมวันซูชิ
เอ้ย
ดีนะได้กินทัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาก็คือแบบมันเหมือนกับบางทีเรามันตึงไปอะไรเงี้ยแบบคือปุณก็เข้าใจนะว่าแบบว่าแต่แบบปุณเป็นห่วงความรู้สึกคนข้างนอกด้วยไง
อืม อืม
เออแบบว่าเขาจะรู้สึกแบบเขาจะกลัวเขามามาจริงจังกับเราด้วยอะไรเงี้ยบางทีพี่ตึงไปแต่ว่าพี่เป็นคนเก่งพี่เป็นคนขยันแบบเออพี่เป็นคนเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือ บางทีมันหย่อนบ้างยืดหยุ่นบ้างอะไรเงี้ยคือตอนนั้นจะให้ไปพูดเลยว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวกินข้าวก่อนไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบเพราะความรู้สึกปุณก็ยังไม่อยากกินข้าวอ่ะมันไม่หิวแบบมันอยาก
อืม
แต่มันมีแซลมอน
ซ้อม แบบอย่างนี้
แซลมอน
<laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ก็คือแบบมันเหมือนกับ บางทีตึงไปคืออย่างตอนนั้นเราเป็นกลุ่มเราทุกคนมันยังโชคดีที่สามคนแนวทางไปในแนวทางเดียวกันคืออยากซ้อมไม่มีใครอยากกินข้าวแต่ว่าบางทีคืออย่างตอนเนี้ย
อืม
กินยา
หรืออาจจะมีคนอยากกินคือปุณก็ไม่รู้คือดูแต่ตอนนั้นปอนก็ดูหน้าแบบอยากซ้อมคือรู้ว่าอยากซ้อมแต่แบบก็กินได้ไม่กินก็ได้อะไรเงี้ย
วันนั้นปอนอยากกินข้าว
อาจจะเป็นไปได้
อ้าวไหนบอกบอลพูดต่อเลย
เอาวันนั้นปอนอยากกินข้าว
ไม่ผมผมผมไม่ผมว่าพี่เมย์ไม่มีข้อเสีย เพราะว่าสิ่งที่พี่เมย์ทำมันมันส่งผลทำให้กลุ่มเราดี
ใช่
ผมอยากขอบคุณพี่เมย์ด้วยซ้ำที่แบบเฮ้ยทำให้กลุ่มเราแบบผลงานออกมาดีจากผมเป็นคนขี้เกียจเนี่ย พอผมลองมองย้อนผมแบบคิดแบบ ลองคิดแบบ step อีก step หนึ่งผมคิดว่าเออสิ่งที่พี่เมย์ทำมันก็ดี เราเหมือนเห็นเขาเห็นแบบมีแบบอย่างแบบลางๆละแบบว่าเอ้ยเราก็ต้องมีความขยันบางบางเรื่องเราก็ต้องจริงจังขึ้นเนี่ยครับไม่ควรเล่นเนี่ย พี่เมย์ก็ช่วยผมได้เยอะเลย
แล้ววันนั้นที่เขาซ้อมเนี่ยทั้งไม่ได้กินข้าวเราหิวไหม
หิวครับ ไม่จริง ๆ มันหิวแต่มันพอเจอเรื่องเครียดๆเนี่ย ความหิวมันก็ไม่ใช่ปัญหา
อืม
มันอยากเอาเอาเรื่องเพลงมากกว่า
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมอ่ะใครต่อ เอม
ก็วันก็วันนั้นเหมือนกันที่แบบพี่เครียดอะไรเงี้ยเอ็มก็แต่มันก็เป็นข้อดีนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซ้อมมันก็ไม่ได้แล้วเอ็มก็เลยแบบเราสามคนน่ะ พักซ้อมแล้วก็เลยเอ็มก็เลยพาน้องเข้าไปเพราะน้องก็เครียดอยู่อะไรเงี้ยเรื่องเสียงมันน้องจักรจันทร์นะคะเข้าไปแล้วผมพอพอน้องเห็นพี่เมย์ซ้อมอ่ะน้องก็เฮ้ยพี่เอ็มเราไปซ้อมกันบ้างเถอะเราต้องแบบ
น้องไหน
เราไม่ใช่ว่าไม่ได้เราก็ยังฟังแล้วก็ทำพึมพำอย่างเงี้ยน้องก็แบบเออเหมือนได้กำลังใจมาจากกลุ่มพี่เมย์ว่าแบบเออพี่เมย์โหดมากนะอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบเออแต่ว่าบางทีถ้าพี่เสียงร้องไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ก็อย่าไปแบบ ดันมันมากอะไรเงี้ยเพราะถ้าวันหนึ่งมันไม่กลับมาอย่างเงี้ยพี่ก็จะร้องเพลงไม่ได้เลยนะวันซ้อมใหญ่อย่างเงี้ยอยากให้พี่แบบรู้ด้วยว่า มันแบบมี limit ของมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นห่วงแต่นอกนั้นก็ไม่